เป็นอะไรพี่น้องอันนี้ กล้าไปบ่นี่
ปล่อยไปเอา ถอดเลิกเถอะ อืมเฮ็ดอะไรวะ
ไป
เอาได้ไหม
ถือกล้องให้นี่
โอ้ยบ่กล้าดอกตีเบยปิดโลด
ยังบ่กล้าวะ
โอ้มือสั่นดอกดอกเลย
เอาไปก่อนเถอะ ไปก่อนพี่น้องบ่
มาเป็นแม่เลย
เอาก็ไปก่อนติล่ะ คอยไปคอยไป แล่นเลยก็ได้ แต่ตู้คำสิได้ขอหยุดกล้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเพราะว่า เสียวพี่น้องเลยเนาะเสียวแห้งเฮากะ บ่กล้าจับเนาะน่าจะหิวคือทางอีกพี่น้องเอ้ยคุ เนี่ยกินอีกเนาะ โอ้ทางหน้าไปได้พี่น้องเอ้ยโห เช็ดบาท นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะยามพายหน้าไปสัญจรมายากพี่น้องจักไรสีอัน ไปหน้าเพื่อหาไปครัวทั้งนั้นบัดครัวทั้งนั้นบัดน้ำพัดไปพี่น้องเอ้ยเนาะสะพานทางน่ะ จำเป็นต้องมาหาสะพานทางนี้ ย่างอ้อมห้วยเลาะห้วยมาเลย อ่าโอเคฮอดแล้วพังนะเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ยตู้คำหยุดแป๊บนึงเด้อ อ่ะตู้คำถ่ายไปเลยก็ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนนี้ตู้คำก็ กำลัง สิข้ามไปเด้อพี่น้องเด้อ พอพี่น้องเอ้ยเนาะ อันตรายได้แบบนี้โอ้ พอโอ้พี่น้อง โอ้เนาะ เดี๋ยวนี้หัวคือตีแค่นี้ อ่ะไปพี่น้องเนาะ อึ๊บอ่าเปลี่ยนเบื้อง เพราะว่าสาวมันจับทางนี้พี่น้อง โอ้เด้อพี่น้องโอ้เนาะ ไปไปพี่น้องใต้ครัวนี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเห็นยังนะคน คนแน่ดีทางแล้วแน่ฮะ เล่นเล่นเล่นขาสั่นขาสั่น ฝนตกแห้งเลยเนาะ ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบอร์ทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้กับบรรยากาศน้ำท่วมให้ท่วมนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ป้าดเป็นจังไดบาทนี่พี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็มาพบบรรยากาศแบบว่าน้ำท่วมให้ท่วมนาเนาะตู้คำไปนาก็สิได้ อ่าลอยไปบาทนี้พี่น้องเอ้ยคือสิบ่ได้ย่างไปเนาะอ่าคือสิได้ลอยน้ำไปพี่น้องเอ้ยไปแต่ว่าพร้อมแล้วก็ไปพบไปพ้อบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาอ่าตู้คำสิได้ย่างหรือสิได้ลอยน้ำมื้อนี้เนาะนี่ก็อยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ยนี่ อ่าอยู่หน้าบ้านเนาะแคมเพื่อนตู้คำเองนี่โอ้ อ๋อฝนตกเมื่อคืนนี่หนักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเถอะ หลายคนกันไหลไปกับน้ำกับเนียงเนาะพี่น้องเอ้ยเอาความโชคบ่ได้โชคบ่ดีไหลไปน้ำน้ำเด้อเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยถ้าพร้อมกันแล้วก็ไป ไปรุ่นกันเลย โอเคพี่น้องเอ้ยตัดภาพมาเนาะ ทุกคำกันย่างมาฮอดอัน ภาษาเลยพี่น้อง มื้อนี้คือว่ามีเพิ่นมาบอกว่า ไปเอาตกพูดเนาะ ไปเอาอย่างนี้ตกพูดพี่น้องเอ้ย ไปไปเบิ่งไปชมน้ำกัน ทุกคำเตรียมไว้เลยพี่น้องนี่
มาเฮ็ด
อ่าบ่ว่ามันเป็นอหย่างเนาะไปถามเหตุผลเรื่องราวก่อน เป็นจังไดมาจังไดชีวิต ถึงได้นั่นเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมฝนตกผู้ป้า โอ้มาพักงามแค่นี้
มาแล้วให้ไปจับกูมาสิ น้ำตรงนี้เลยก่อน
อืม เพราะว่า ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่นะพี่น้อง น้ำท่วมบ้าน แต่ทางนี้ก็บ่อยู่เนาะ นี่ผีประชาได้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ผีประชานี่พี่น้อง
เพื่อนอีกบอกอยู่หัน
ฮะ
เพื่อนคนอีกบอกอยู่หัน
โยโย่มีเฮือนคน
ห้อยพูด คือว่าพี่ประชาสิเฮ็ดมา
ผีประชาใช่เห็นไหม
โอ้เอา สิเฮ็ดมีน สองหลัง
เออเห็นหม่องนั่น
เฮ็ด เฮ็ดหีบบนเท้าก้นซองเขา
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ประชาก็ บ่ได้เกี่ยว มาแบบนี้แต่มีคน โอ้
ทางไหนทางไหนมานี่
ไปงาม
ไปพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศในเบื้องตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นยังไงเนาะบรรยากาศ ยังดีอยู่บ่หรือว่าในใด <coughs> มาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่านาตุคำน้ำสิท่วมบ่ ตั้งแต่ก็ท่วมพี่น้องเอ้ยถ้าหน้าบ้านน้ำไหลไปนั่นนี่โอ้เบียกรอดและย่างไป คือเก่าพี่น้องเอ้ย พุ่นไปจักว่า
มีคนไทยบ่ คือบ่เห็นฮอดรถแล้วมานี่จ้ะ
เออผู้เข้าทั้งนั้น เข้านี่ได้นี่ ก็โอ้ หลอดหัวอีกแล้วพี่น้อง ชีวิตทุกขั้นนี่ พอเข้าผิดทางเนาะ โอ้หัวเราหลายลี่นี่พอเราจะต้องพูด พี่น้องเลยเนาะโอ้ อ่า งัวมีตัวงามๆได้นี่พี่น้องเอ้ย อ่ะเมื่อวานนี่ก็เนาะไปหาน้องมะนาวพี่น้องวันนี้เพิ่นว่าจะขึ้นไปหาตู้คำ อ่าไปหาน้องมะนาวเพิ่นกะ ว่าคนขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะโจรเพิ่นว่า อ่าลักฮอดเสื้อผ้าเนาะ อ่าสงสัยหาทรัพย์สินบ่มีพี่น้องเอ้ย เลยเห็นเสื้อผ้างามเอาไปตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็สิประมาณนี้แหละเหตุผลพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคิดว่ามีทรัพย์สินเงินทองอะไรมั้งเนาะ พวกที่เอากะ อ่า คือสิว่า คนบ่เต็มบ่หรือว่าใดเนาะพี่น้อง อ่า คนบ่เต็มบ่หรือว่าใดๆตู้คำกับบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าฮู้ ลึกๆนี่มีคนในบ้านเนาะพี่น้องเนาะที่ว่า อ่าเป็น สติสตังบ่ดีเนาะ มองง่ายคือ ร้อนหรือว่าเป็นบ้าแหละพี่น้องเนาะ อืมมีมีอยู่ อ่า บ้านตู้คำนี่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ เอฟ ซี หลายคนก็คือสิแปลกเนาะพี่น้องเนาะ แปลกไหม แปลกก็คือว่าอ่า เส้นทางตู้คำมานี่ คือแปลกๆเนาะหลายคนคือสิว่านั่นนี่ อ่า เพราะว่า เส้นทางนี่ ยังบ่เคยมา ก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม มาอย่าง มาเบิ่งกันเลยพี่น้องตู้คำมาอย่างเนาะ อ่า มาอย่างบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ฮู้ที่ฮู้ว่า มา ปอกๆแป๊กๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ เต็มกันเลยเนาะอันนี้ ไปก็ถือโอ้ ป้า เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้อยู่นี่อันนี้ ทักแพะนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อยู่นี่เลยนี่พี่น้อง ไก่ขึ้นเทียงแล้วบ่เนาะคือแก๊กแก๊กอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้คนเนาะ อ๋อ โอ้ ประเทศอย่างนี้นี่เนาะ ไปพี่น้องเลย ปอเถอะ แต่แซ่บแต่นัวแท้นี่ตั้งซิงขายเลยนี่เนาะ <laughs> เจ้าจะเฮาขอได้ เฮาขอได้ ว่า ปอเถอะ
ยาเราแต่ชูเจ้าเฮ็ดบ่เป็นนะ
โอ้
รู้ได้เหรอชูมันน่ะ
สบายดี
เออได้แน่เนาะ
สบายดีมั้ย ฮัลโหล
อัน
บ่มีสัญ
ว้าว
บ่มีสัญญาณบ่มีสัญญาณ
นี่สัญญาตอบมาแล้ว
<laughs> มีสัญญาณตอบรับอ้าวสบายดีทุกคน
เนี่ย สบายดี
เอ อเนาะ คักลีนี่
เห็นไหมลูก
กำลังกำลัง
อืม โอ้พี่น้อง ประเทศยังนี่พี่น้อง
เออฉันในอะนะ
ในขุนว่าลูก มันจะข้าม
เห็นข้าเป็นข้า
ต้องขุน
เอาเมียนจับเสือเริ่มมาอันไกลได้ใจยันนะ
เล่นหม้อเทิงมาแล้ว
ให้เบิดได้บ่นี่นะ
ยังคุณไหนทางไหนมา
เออ
นี่อันขามันสินี่
อืมมันเป็นขางงัวบ่
เออขามันหมูมันขางู
<laughs> หยอกหยอกหยอกเนาะพี่น้องเอ้ย
มีสนุกปะ
มันเป็นได้ตั้งอันนั้นเฮ็ดบ่หรือว่าได้อันนี้
เออตั้งเนื้อตั้งขาตั้งกินยำให้ยำนานี่แหละ
ตกพูด ขายเนี่ยเนาะ
ต้องพูดขาย
อันนี้พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นว่างัวโชงัวตายเลยงัวชดๆแหละ
อืม หัวจะชดเลยเนาะบางเนื้อก็ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอ อชดๆแหละ
อ่าตกพูดขายเพราะว่ายามให้ยามหน้าจักสิไปหากินหยังหาเงินหาคำก็บ่
กินยังเขาก็ยาก หลับมาเฮ็ด
จักทางหาเนาะดำให้แต่หน้า
เออ
เออสิขายเป็นโตก็มีผู้ชื่อพี่น้องเอ้ย
เออปันกันกิน
เออปันกันตกเป็นพูดเป็นโลขายเลยดีกว่าเนาะ
ลายชิ้นลายพูดพูด
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยตัวคำก็สิได้ซอยเวียกคนก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวมาพบพ่อกันเดินออกให้ออกหน้าพุ่นแหละอ่า โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะกะ ตัดภาพมาเรียบร้อยก็อยู่ทงหน้าเลยพี่น้องเอ้ยพี่พี่ พี่
ใช้ใจน้ำนะจ๊ะ
อ่าตู้คำกะ <coughs> กำลังจะออกไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า เขาได้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ได้แนวกินเนาะ อืมได้แนวกิน เรียกว่าได้ เนื้อเนาะพี่น้องห้าร้อยผู้ป้อผู้พี่น้องเต็มคุ ห้าร้อยบาทเนาะ อ่าห้าร้อยบาทเต็มคุเลยพี่น้อง ย่างดีเด้อพาคูล่มเด้อ ผู้น้ำห้วยน้ำไห้น้ำหน้าพี่น้องป้อผู้ ขาดคันขาด
ตอนนั้นอยู่ถนอมเพิ่น
ย่างเลาะทงไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เพื่อชอหน้ากระจักเฮิงไปได้แหละ ช่วยเติบอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังไดซะมัน ไปบ่ได้ อ่าเนาะโอ้ ป้าพี่น้องเลย <coughs> มื้อนี้น้องมะนาวว่าจะขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ อ่าลุ้นกันเนาะว่าเพิ่นสิไปจักโมงพี่น้องเอ้ย
นี่น่าจะขึ้นไปได้อยู่เนาะ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดพี่น้องป้าคณะคนเที่ยวคณะเรานี่พี่น้อง จนจะขาดเนาะเขาเราก็งามไปเลย ป้าเถอะโอ้เป็นไง มื้อนี้ทุกข้ามไปสวยในเด้อพี่น้องเลยถ่ายบรรยากาศอยู่ฮะอยู่หน้าให้เบิ่งเนาะ ย่างไปพี่น้อง ไปทางไหนได้แน่บาดนี้เนาะ ลัดไปเลย ไต่คันพี่ได้นี่เนาะ ไป ชอดบ่ทางนี้ไปได้บ่ทางนี้ เราคือ บ่ว่าน้ำเนาะ เราบ่ได้ยินบ่พี่น้อง มันชอดใช่อันนี้ บรรยากาศอยู่ทง ทงไห้ทงนาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ไปได้อยู่บ่นี่ เออโอ้ย
ยังเน็ตบ่หันกะ
อืมถูกเนาะพี่น้อง อ่ะ สบายดีเด้อเนาะ
อ้าวสบายดีอ้าวดำหน้าแล้ว
ตามสองคนนี่บ่นี่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดำหน้า
ใครอยู่บนหน้าหมท่วมเนาะแถวนี้
แม่นแม่นบ่ท่วมทางนี้นะสบายอยู่
อ๋อ หน้าบ้านบ่เห็นหยังเลย
บ่เห็นบ่
โอ้ยหน้าบ้านเหรอ
อ้าวเนาะ
ขันหน้าขะเนื้อบ่เห็นเลย
เออเดี๋ยวนี้บ่
อ่า แม่นเดี๋ยวนี้แหละ ไปซะเนาะ สู้ๆต่อไปหลังชูฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้องเอ้ยชาวนาเนาะเพิ่นยังว่าดำเลยหูตู้คำยังบ่ได้จะกกเลยมื้อนี้ มื้อเช้ามื้อวานนี่ดูดดูดใส่หน้ามื้อนี้สิดูดออกเพิ่นว่า โอ้ยผลเอ้ยว่ะ เออมื้อนี้มื้อวานนี่ดูดเข้ามื้อนี้ดูดออก โอ้ยหน้านี่ น้ำเนาะพลึกดี <coughs> ดำให้ดำหน้าพี่น้องเอ้ย หลังชูฟ้าหน้าสู่ดินชาวนานี่มืดมาอีกได้พี่น้อง ดูความกระทายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ อ่า ทงให้ทงนา ใช้ไปทางไหนบาทนี่ ผ่านนี่บ่ผ่านเทียงนี่บ่
ไปคาดเราละ
แค่นั้น โอ้ยเนาะพี่น้อง เอาไม้กันมาก่อน
นี่มันงงจัง
พี่เลยเนาะ
เราจะตื่นนะพี่
มาตื่นดอก ไปเด้อเนาะ อันเทียงนี่ เอ้ยคอยจะเรื่องหัว พอผูกไปแล้วเลย เทียงเราผูเนาะ หมักอึหมักบวบเต็มอยู่
ไปได้บ่ทางเนี่ย
มี
คือว่าไปไปเล็กมา
พี่เนาะพี่ มีพักมีอย่างอยู่บ่เนาะ พอได้ คอนี่ เพิ่นบ่อยู่เทียงแล้วเพิ่นไปไปเลยเนาะพี่น้องดำให้ดำหน้า เบิ่งน้ำห้วยก่อนไปได้บ่เนาะมาลุ้นกันไปบ่ได้คือสิได้ไต่ครัวพี่น้อง <coughs> อ๋อที่เธอ วันนี้เนาะ โอ้บรรยากาศ ทางนี้ก็อยากแล้วกันเบิดแต่ได้พี่น้องเอ้ย ปลูกหมักแตงพี่น้อง ส่วนหมักแตงเนาะ ซอมังกรพี่น้องเพื่อมีหมาก บ่มีพี่น้องเลย โอ้มาหุงพี่น้อง เอามาหุงมาตำมาวะ
หน้าเขาก็มีหลายเลย
มาหุงเพิ่นนี่แหละขอแล้วบ่ พอไปเจอกบข้อบานนี่
บ่มีมากตัว
เสร็จโจร
เล็ด หลอดเล็กเส้น
มื้อนี้มีแนวกินแซ่บๆได้มื้อนี้พี่น้องเลย อ่า เพิ่นเฮ็ดโต๊ะพูดเนาะพี่น้อง ทางอ่าภาคอีสานเฮาก็ คือสิมีเนาะ อ่า
ติดกันได้บ่
โต๊ะพูด
ค่าซีดมันติดกันไว้บ่
ติดเพิ่นไว้คาซีนนี่กันเนาะ อ่า
แล้วเขาแล้วน้ำ
แล้วเขาแล้วน้ำ หรือว่า อ่า ขายข้าวพุ่นแหละเนาะ เพิ่นบ่เอาเงินกีบอีกได้พี่น้อง เพิ่นเอาเงินบาท ต้องไปไทยก่อนได้พี่น้องเอ้ย
พูดละห้าร้อยบ่ติด
พูดห้าร้อยพูดได้ แถวนี้น้ำบ่ท่วมเนาะโอ้ดีดี โอ้
ดีงามจัง
อยู่พุ่นบัดน้ำท่วม พี่ได้พี่เขาสิย่างไปนะพี่
ให้ก็ได้คันเฮาขี่รถมาเฮาเที่ยวแต่ละเทื่อ
นี่เด้นี่แม่นเด้
เขาปาดใหม่แล้วจักอะไรนะ
โอ้กระป้านแล้วเนาะทาง เขา
แต่ย่ำเราเที่ยวหา
ผู้ไปแล้วเนาะ
เที่ยวให้หน้าเรานำไปได้ไหม
ทุกคำก็วิ่งอย่างไรมาในทายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเลย
ยามนี่เที่ยวก็ได้แล้วเนาะ เที่ยวได้แต่คนยาง
เบิ่งดูว่าชีฮอดหน้าจากนั่นเนาะ โอ้มะม่วงจุ่มอันนี้จักเราเปล่านะ
แม่นบ่ต้นบักใหญ่เลยเลยเราว่าแต่ว่า
เออ
คะแนนขึ้นได้กว่าเราอ่ะ นี่แม่นต้นน้อยๆแบบนี้
ใช่นี่เนาะ พูดบ่จักเนาะ ม่วงจุ่มเนาะ
เออเราว่าต้นใหญ่
เห็นไหมนะ
นั่นแล้ว นั่นแล้วค่อยว่านั่น
ฮ่าเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้รถไฟจะมาจอดไว้นี่เนาะ เมื่อก่อนมีกุญแจบ่เนาะพี่น้อง
โอ้ย
ถ้าไม่มีกุญแจนี่ยืมขี่ไปหน้าก่อนได้นี่ โอ้บ่มีพี่น้อง ไป ไปเบิ่งน้ำห้วยน้ำห้องก่อน ลายบ่
นับเลย กดแขนเลยจ้ะ
ทางนี้กันยังบ่แล้วเนาะ เป็นอะไรเนาะทางกันเนาะ
มันนักมันนัก
หาไม่หามา มะละกอมะละกอผู้พี่น้องเลย ยังมีห้อยรถคนมาอยู่เนาะแล้วรถจักรเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ไห้นี่แล้วบ่เห็ดเลยเนาะ ปะเลยพี่น้องเลย
เห็นนักว่าทันไทยนี่จ้า
ปอน้ำห้วย
บ่ ที่กล้าไต่บ่ญาติเด้อข่อย
คอยไปเลยเนาะ เมียงพี่น้องอันนี้ชุ่มเมียงอันนี้ <laughs> ปอพี่น้องน้ำห้วย ตูคำไปหน้าบ่ได้ ด่วนด่วนด่วน แย่แล้วจะไปยังไงบ้านนี่ไปเบิ่งครัวก่อน
น้องมะนาวจิกล้า
นี่เส้นทางกันเนาะพี่น้อง
แรงพาเด็กมาหาเด็กยางเข้ามา
อ้อมหาสะพานข้ามห้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะนั้นเสียเอารถมาติ พอดี ผัดไปเนาะ
คนก็ยังขามบ่ได้
คนก็ยังหาหมองข้ามอยู่เลยนี่พี่น้องเลย ป้าต้นไม้เนาะบรรยากาศ
ขาสั่นแดกๆได้ก่อน
ปุ๊พี่น้องเลยเนาะ ถ่ายเบิ่งธรรมชาติ ทงไห่ทงนา เนาะพี่น้อง โอ้ต้นไม้ต้นยาง
มันเบิ่งน้ำในบ่อนเฮือนเฮาจำนั่นแหละน้ำห้วยนะเบิ่ง
แสดงว่าฝนตกหนักกะลีเมื่อคืนนี่ตกแห้ง บ่อยากให้เว้าเลย แต่ก็ขอเว้าหน่อยนิดนึงพี่น้องเนาะ โอ้ เส้นทางนี่ <coughs> ก็ ถ่ายบรรยากาศ เนาะพี่น้องให้เบิ่ง บ่มีหยังหลายเพราะว่า ทุกคำกับผู้ไป จังใดเนาะช่วงนี้ก็ช่วงยามฝนก็ไป มาลำบากสัญจรพี่น้องเอ้ย โอ้ โหป้อมันแย่เข้ามาไงน้ำห้วยนะ
อืม
มันสิกล้าไต่บ่ขัวกันนี่
สวยไปนี่แล้วก็ ขาสั่นแดกๆๆไป
ถอดเกิบเด้อไต่ไป
เออย่านแล้วก็มื้อนั้นยัง มาผู้เดียวมื้อเจ้าผู้ชมเที่ยวเจ้าขาสั่นแยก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 ตายแล้วหัว
วันนี้ใช้พลังงานเยอะพี่น้อง คุณพ่อกับคุณแม่มาสวยแท้ดำหน้าจนชินแล้วให้มาเลยเนาะ
เช้าจังมาคือกันแหละ เช้าบ่ได้กิน ข้าวแลงบ่ได้กินแล้ว
ป้าพี่น้องผู้ น้ำห้วยมึงเนี่ย
ลายลิ้น เอามาไปแรงกับสิบกอยู่กันเนาะ
อ๋อไปบ่ได้
ไปครัวใหญ่เรียบร้อย
ป้า เส้นทางลูกผู้ชาย พี่น้องเอ้ยทุกคำไปหน้าบ่ได้ผู้ น้ำห้วยมึงเนี่ยพี่น้อง ผู้ อ๋อโธ่
ที่ที่ขึ้นทั้งเทียงแล้ว
เออใช่เบิ่งนี่พี่น้องทางเนาะ น้ำทะลักขึ้นมาเลย ปอโธ่ ยังคือเป็นแนวนี้บาทนี่ผู้ ท่วม ลงนี่พอแห้งเนาะผู้ ไป ขึ้นทางพี่เลยพี่น้องเลย สิลอยไปนั่นได้นี่
เบิ่งก็อยู่ในบ่อนเอารถขามไปคือ
เขาก็ขึ้นมาเที่ยง
ไหลบ่แห้งเท่าอยู่ในบ่อนขัวนะบ่อนขัวมันไหลแห้งดัง เสียง มันโตนในตาตา
ไปหน้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาฮอดพี่เลย
แค่ฮอดแล้วน่ะ
ว้าย
ป้าพี่น้อง
อยากเอารถมา
หลายคนคือสิจำ ทางนี้ได้เนาะ ป้าเพิ่นจะเอารถมาเพิ่นเอาไงทางเขาลงทางรถไปนี่พี่น้อง
แย่ขึ้นมาจนฮอดพี่ แม่เสียง
ไปใต้ครัวก่อนโอ้ย
แม่เสียงมันโตนในครัวนะ
มืดมากเลย
ก็เตรียมมาขู่ชีนเด้อ
เอาที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
โยกประเด็นเอาข้ามเด้อสิบอกให้ เสโตตัวเองยังสิย่านเลย
ถือกล้องให้ใช่
โอ้ โหนะปิดรถได้
บ้า
ไปจับมาจิ
ไปได้บ่ครัวนี่ ย่างอ้อมหัวอยู่ยังฮอดหน้าเทื่อเดี๋ยวนี้ฮัน
โทษโทษ
<laughs> ดึกอีหลี ปอจนสิฮอดครัว
อืมเด็กมันจะไปได้ย่านเลย
ปอพี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้ฝนตกหนักเนาะ ปอที่โท เป็นอะไรพี่น้องอันนี้ กล้าไปบ่นี่
ปล่อยไป ถอดเลิกเถอะ อืมเฮ็ดอะไรวะ
ไป
เอาได้ไหม
ถือกล้องให้นี่
โอ้ยบกล้าดอกตีเบยปิดโลด
ยังบ่กล้าวะ
มือสั่นดอกดอกเลย
เอาไปก่อนใช่ ไปก่อนพี่น้องบอ
มาเป็นแม่เลย
เอาก็ไปก่อนติล่ะ คอยไปคอยไป แล่นเลยก็ได้ แต่ตู้คำสิได้ขอหยุดกล้องแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเพราะว่า เสียวพี่น้องเลยเนาะเสียวแห้งเฮากะ บ่กล้าจับเนาะในจะหิวคือทางอีกพี่น้องเอ้ยคุ แนวกินอีกเนาะ ผู้ทางหน้าไปได้พี่น้องเอ้ยผู้ เช็ดบาท นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะยามพายหน้าไปสัญจรมายากพี่น้องจักไรสีอัน ไปหน้าเพื่อหาไปครัวทั้งนั้นบัดครัวทั้งนั้นบัดน้ำพัดไปพี่น้องเอ้ยเนาะสะพานทางน่ะ จำเป็นต้องมาหาสะพานทางนี้ ย่างอ้อมห้วยเลาะห้วยมาเลย อ่าโอเคฮอดแล้วพังนะเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ยตู้คำหยุดแป๊บนึงเด้อ อ่ะตู้คำถ่ายไปเลยก็ได้พี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนนี้ตู้คำก็ กำลัง สิข้ามไปเด้อพี่น้องเด้อ พอพี่น้องเอ้ยเนาะ อันตรายได้แบบนี้โอ้ พอโอ้พี่น้อง โอ้เนาะ เดี๋ยวนี้หัวคือตีแค่นี้ อ่ะไปพี่น้องเนาะ อ่าเปลี่ยนเบื้อง เพราะว่าสาวนี่จับทางนี้พี่น้อง โอ้เด้อพี่น้องโอ้เนาะ ไปไปพี่น้องใต้ครัวนี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเห็นยังนะคน คนแน่ดีทางแล้วแน่ฮะ เล่เล่เล่ขาสั่นขาสั่น ฝนตกแห้งเลยเนาะ
โอ้แห้ง
ไปได้น้ำท่วมเข้าอยู่บ่
ท่วมอยู่เป่งบนโต๊ะเลยเดี๋ยวนี้
เป่งมาจากตกเนาะแน่นอนเมื่อวานนี่ดูดใส่ให้น้ำมื่อนี้สิดูดออกได้หรือบ่ <laughs> ไปเนาะ
ไปป้า
ยังบ่แล้วบ่
ยังอยู่
อ๋อเนาะพี่น้องเอ้ยพอแล้ว
เอาอย่าง เจ้าว่าคนบนนั่งใดนะ
จบคลิป
เอาไว้เด้อพาหายเด้อ
ป้า พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้หน่อไม้
ก็มึงเลยเฮ้ย
ป้าพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตู้ครับเมื่อคืนจะได้ขอตัวจบคลิปพี่น้องเอ้ยข้ามมาเรียบร้อยเลยเนาะก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อน วัดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ตู้คำคือจะได้ขอตัวกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีอ่ะสบายดีเด้อเนาะ
โอ้ยสบายดี